สวัสดีครับวันนี้ผมณรงค์ไปวันเสาร์นะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมทางบ้านมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมอยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพของสมาคมการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับซึ่งเป็น ศูนย์ฝึกอาชีพช่างตัดเย็บเสื้อผ้าระดับกลางมาตรา สามสิบห้า หกร้อย ชั่วโมง ซึ่ง สนับสนุนงบประมาณโดยบริษัท Business Services Alliance บริษัทในเครือปตท.หรือเราเรียกว่าบริษัท บี เอส เอ นะครับ กิจกรรมครั้งนี้คือกิจกรรม ตัดเย็บเสื้อผ้านะครับ ระดับกลางซึ่งทำให้ คนพิการที่จบจากเรามี อาชีพมีงานทำและเรียนจบ มีเครื่องมือกลับบ้านด้วยนะครับวันนี้เราไปชมกิจกรรมภายในกันว่าข้างในนี้เรามี ท่านนายกกิติภูมิศึกสายซึ่งเป็นท่านนายกสมาคมคนพิการสุพรรณบุรีรอเราอยู่ครับข้างในเชิญครับ ตามผมมาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่กับท่าน
สวัสดีครับผมพันจ่าเอกกิติภูมิเสืบสายนายกสมาคมคนพิการจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ท่านนายกครับวันนี้โครงการเราได้เข้ามาสร้างประโยชน์หรือว่ามาสร้างกิจกรรมอะไรดีๆให้กับทางคนพิการสุพรรณบ้างครับ
ก็นับว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับมาให้โอกาสคนพิการสุพรรณแล้วก็ผู้ดูแลคนพิการสุพรรณนะครับได้มีอาชีพมีงานทำแล้วก็มีรายได้นะครับที่สามารถทำงานเองมีอาชีพเองที่อยู่กับบ้านได้ครับโดยไม่ต้องไปทำงานที่อื่นนะครับทำให้ใกล้ชิดครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะครับผมถ้าไม่มีโครงการนี้นะครับคนพิการสุพรรณหรือผู้ดูแลคนพิการสุพรรณเนี่ยก็ยังเข้าไปถึงอาชีพหรือเข้าไปถึงมสามสิบห้านะครับที่มันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีครับของคนพิการสุพรรณนะครับที่ได้เข้าถึงสิทธิ์ในด้านของมสามสิบห้าทำให้มีอาชีพมีงานทำนะครับ
ครับวันนี้นะครับเราทำอะไรครับกิจกรรมของจังหวัดสุพรรณปีนี้
วันนี้เราได้เปิดโครงการช่างตัดเย็บเสื้อผ้าระดับกลางนะครับที่ต่อจากขั้นพื้นฐานนะครับที่สูงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งพูดการภาษาชาวบ้านคือจบป หนึ่ง แล้วขึ้นป สอง นะครับที่เรียนรู้การตัดเย็บเสื้อผ้าสูงมากยิ่งขึ้นนะครับที่สามารถเอาไปต่อยอดจากที่เรียนมาแล้วระดับขั้นต้นหรือพื้นฐานนะครับ
<laughs> ครับผมอยากจะให้ท่านนายกเชิญชวนให้กับบริษัทห้างร้านต่างๆมาสนับสนุนโครงการนี้เพราะถือว่าโครงการนี้เป็นกิจกรรมที่ดีใช่ไหมครับ
ครับอยากจะขอโอกาสนะครับกับบริษัทห้างร้านที่ดูรายการนี้อยู่นะครับขอให้ท่านได้ให้โอกาสหรือสนับสนุนคนพิการสุพรรณนะครับได้เข้าถึงสิทธิ์ในมาตราสามสิบห้าที่จะทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถพัฒนาตนเองนะครับที่อยู่ในสังคมได้อย่างมีสุขและยั่งยืนต่อไปนะครับ
ครับยังไงก็ข ทางสมาคมการภาคตะวันออกนะครับก็ขอขอบคุณท่านนายกและก็สมาคมการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่เอื้อเฟื้อและให้โอกาสของทางสมาคมได้เข้ามาจัดกิจกรรมดีๆให้กับคนพิการและผู้ดูแลคนพิการในจังหวัดสุพรรณบุรีครั้งนี้นะครับหวังว่าต่อไปทางสมาคมจะได้ร่วมมือกันพัฒนาคนพิการและผู้ดูแลคนพิการต่อไปในอนาคตขอขอบคุณท่านนายกครับครับครับขอบคุณครับครับผมในนามของคนพิการและผู้ดูแลคนพิการ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สมาคมคนพิการภาคตะวันออกนะครับก็ขอขอบคุณบริษัท Business Services Alliance ที่ สนับสนุนงบประมาณในการฝึกอาชีพคนพิการนะครับขอขอบคุณสมาคมคนพิการจังหวัดสุพรรณบุรีขอขอบคุณสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยที่ ช่วย สนับสนุนให้เกิดกิจกรรมดีๆในครั้งนี้เกิดขึ้นกิจกรรมที่ดีมีประโยชน์นี้หวังว่า เราจะได้รับโอกาสจากท่านในการนำกิจกรรมดีๆนี้ไปมอบให้กับคนพิการในจังหวัดต่อไปขอบคุณครับ